สวัสดีครับผม วันนี้จะมารีวิวอนิเมะเรื่องหนึ่งที่จบไปนานแล้ว แต่ผมเพิ่งจะมาทำรีวิวนะครับ เพิ่งมีเวลาว่าง นั่นก็คือ Majo no Tabitabi นะฮะ ชื่อไทยก็แปลว่าการเดินทางของคุณแม่มดนะครับ ชื่อญี่ปุ่นถ้าพูดผิดก็ไปด่าสิรินะฮะ ผมฟังจากสิริมา <laughs> เนื้อเรื่องย่อนะครับ ก็ตามชื่อเรื่องเลยก็คือการเดินทางของคุณแม่มด เราก็จะได้ติดตามตัวละครที่มีชื่อว่าเอลิน่า ซึ่งนามสกุลผมจำไม่ได้ <laughs> ขออภัยด้วย คือตัวเอลิน่าเนี่ยเป็นคนชอบอ่านหนังสือ อ่า การเดินทางของแม่มดคนนึง แล้วแบบพอแกอ่านปุ๊บแกชอบ แกมีความใฝ่ฝันว่าที่อยากจะออกไปไปเขียนหนังสือเหมือนแม่มดคนนั้นนะครับ ก็คือการเดินทางเห็นอะไรก็เขียนลง เออ ประมาณนั้นน่ะ ซึ่งต้องขอบอกก่อนว่าเรื่องนี้เป็นการ อ่า เล่าเนื้อเรื่องแบบตอนเดียวจบนะครับ ตอนเดียวจบหมายถึงเนื้อหาไม่จะไม่มีความเชื่อมโยงกันมาก แต่มันก็มีความเชื่อมโยงกันอยู่แหละ มันไม่มากครับ แต่เราก็ต้องเรียงดูตามตอนที่หนึ่ง ตอนสอง สาม สี่ เหมือนเดิม ไม่สามารถดูข้ามได้นะครับ คือมันมีบางจุดที่ไม่ต้องดูตอนก่อนหน้านี้ก็เข้าใจได้ก็มี บางจุดที่ถ้าไม่ดูตอนก่อนหน้านี้มาก็ไม่เข้าใจก็มี เพราะฉะนั้นถ้าจะดูนะครับก็ดูตามปกติแหละ ไล่เรียงตอนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาประมาณนี้นะครับ ซึ่งการเล่าแบบตอนเดียวจบเนี่ยมันเป็นดาบสองคมดีๆนี่แหละครับ การเล่าแบบตอนเดียวจบนะ คือมันดีตรงที่ว่ามันไม่จำเจครับ มันเนื้อเรื่องมันจะไม่เหมือนกันเลย มันจะแตกแขนงออกไปเรื่อยๆ แล้วก็จบเร็ว โดยที่เราไม่ต้องค้างหรือคาอะไร เพราะเขาจะเคลียร์ให้เสร็จภายในตอนนั้นเลย แล้วก็ความน่ารักของเอลิน่าที่เป็นตัวเอกของเรื่องนี้ แต่ผมลืมผมลืมบอกก่อนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องยูรินะครับ ไม่ไม่มีตัวละครผู้ชายเป็นตัวเอกนะครับ สิ่งที่ผมพูดมาเมื่อกี้นั่นคือข้อดีทั้งหมดในด้านเนื้อเรื่องนะครับ นั่นคือข้อดีทั้งหมดนะ มาฟังข้อเสียกันบ้าง การเล่าเรื่องแบบตอนเดียวเนี่ยมันมีปัญหาตรงที่ถ้าปมไม่ดีนะ แล้วก็จังหวะไม่ดี คือทุกอย่างจะไม่ดีหมดเลย ความรู้สึกเราจะไม่อิน มันดูติดๆขัดๆ มันดูแบบเออดูผ่านไปก็ได้ เพราะว่ามันต้องเล่าเรื่องให้เสร็จภายในตอนเดียวครับผม ก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ นาที ถ้าตัดเพลงเปิดเพลงปิดออกก็อยู่ราวยี่สิบ นาทีหรือ สิบเก้า นาทีอะไรประมาณนี้แล้วมันเป็นอะไรที่อินยากมากครับผม กับการที่เราต้องมาซึมซับแบบความรู้สึกเราอะต้องให้มันเข้าไปให้ลึกที่สุดภายในหนึ่งตอนอะซึ่งมันยากมากๆอะเนาะสำหรับผมนะครับจาก สิบสอง ตอนมันมีแค่ตอนเดียวเท่านั้นที่ผมอินที่สุดที่สุดเลย อันนี้ตอนอะไรผมไม่บอกแล้วกันเดี๋ยวมันสปอยนะ และอีกหนึ่งอย่างที่ผมมองว่าเป็นข้อเสียนะครับ ก็คือทั้ง สิบสอง ตอนเนี้ยมันใช้จุดเชื่อมโยงกันได้ น้อยมากๆอ่ะมันมันดูไม่เป็นซีรีส์อ่ะมันดูไม่เป็นแบบว่าอ่าผูกพันตัวละครอ่ะคือมันมันมีเชื่อมแหละครับแต่มันใช้น้อยมากๆก็เลยไม่รู้สึกว่าเออตัวนี้ตัวเอกนะตัวนี้ตัวประกอบนะเรามีอ่าความรู้สึกผูกพันกับตัวนี้ไหมแล้วพอตัวนี้ไปเจอนั่นเจอนี่มาเรารู้สึกห่วงไหมรู้สึกเป็นห่วงรู้สึกเอาใจช่วยไหมสำหรับผมคือไม่มี พูดตรงๆเลยว่าผมไม่มีความรู้สึกอะไรอย่างนี้เข้ามาในเรื่องนี้เลยนะครับซึ่งอ่ะมันจะมีเรื่องนี้นะครับมันจะมีแบ่งเป็นเนื้อเรื่องธรรมดาเนื้อเรื่อง comedy กับเนื้อเรื่อง dark dark ซึ่งเนื้อเรื่อง dark มีน้อยน้อยน้อยแบบ น้อยแบบคอ dark อย่างผมนี่อื้อหือส่ายหน้าเลยอ่ะ คือมันมันไม่สมดุลผมก็เข้าใจแหละว่าเอ่อคนดูสาย dark เนี่ยมันอาจจะน้อยก็ได้เขาเลยจับเกาะกลุ่มไปที่อ่าสายที่เป็นดูแบบ casual ที่เป็นดูง่ายๆน่ารักน่ารักสไตล์แม่มดอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับผม ไม่ว่ะถึงแม้ว่าตอน dark อ่ะบางทีอ่ะมัน dark ด้วยการเล่ามัน dark ด้วยการกระทำส่วนตัวผมนะถ้ามันแบบว่าเอามาเป็นตัวเชื่อมโยงให้มันเชื่อมโยงกันและเดินไปเรื่อยๆพร้อมกันมีการเล่าถึงความรู้สึกในตอนก่อนหน้านี้ว่าโดนอะไรมาเจ็บปวดแค่ไหนนั่นนู่นนี่แสดงความรู้สึกมาให้เห็นเนี่ยคือมันจะดีมากๆแต่บอกไว้ก่อนเลยว่ามันไม่มีเลยคือมันก็มีบอกแบบอ่ามันก็มีแบบว่าพูดถึงจุดเชื่อมโยงอยู่แหละแต่มันน้อยมากๆอ่ะมัน <laughs> คุณต้องไปดูเองว่ะอันเนี้ยอ่ะแล้วก็อีกอย่างนะครับอันนี้บอกเฉยๆว่าถ้าคุณน่ะมาติดตามพ่อนางเอกเหมือนผมอ่ะคุณก็ดูได้ทุกตอนนะครับผมบอกเลยว่าดูได้ทุกตอนเลย <laughs> แค่นั้นเลยอ่ะ ดนตรี sound ประกอบเรื่องนี้อย่างที่ผมบอกในด้านเนื้อเรื่องนะมันจะมีแบ่งเป็นช่วง dark และช่วงปกติแล้วซึ่งสองช่วงนี้เพลง sound ประกอบจะบ่งบอกได้ชัดเจนว่ามันเป็นแนวไหนทิศทางไหนถ้าคุณลองไปฟังดูคุณจะรู้เลยว่าอ๋ออันนี้คือตอนปกติอันนี้คือตอนแบบ dark รู้เลยคือมันแยกมันแยกกันแบบชัดเจนมากส่วนตัวผมไม่ได้มีความรู้สึกอะไรที่มันพิเศษพิเศษกับเพลง sound ประกอบในเรื่องนี้นะครับไม่ได้ทำให้ผมแบบเหมือนเรื่องที่ผมรีวิวก่อนหน้านี้อ่าเรื่องดันมันจิคือมันมีความรู้สึกที่ผมแบบฮึกเหิมมีความรู้สึกให้เหมือนว่ามันกำลังทดสอบอะไรเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องนี้ไม่มีเลย <laughs> อ่าแนวเพลงมันอ่ะมันจะพยายามทำให้เราหดหู่ไงมันพยายามทำให้เราหดหู่พยายามทำให้เราสดใสมันมันจะเป็นอยู่อย่างเงี้ยซึ่งอ่ะ sound เพลงมันไม่ได้ดึงอารมณ์ไงครับมันแค่ทำให้เรารู้สึกเฉยๆมันไม่ได้ดึงให้อารมณ์ให้เราไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้อืมผมก็รู้สึกประมาณนี้แหละ แล้วก็ที่ผมคิดว่าผมรู้สึกพิเศษจริงๆกับเพลงประกอบของภาคนี้นะครับก็น่าจะเป็นเพลง โอ พี ที่เปิดตอนสุดท้ายของภาคหนึ่งไม่ใช่ตอนสุดท้ายช่วงสุดท้ายของภาคหนึ่ง คือปกติอะอนิเมะตอนแรกเขาแทบจะไม่เอา โอ พี ขึ้นหน้าอยู่แล้วเขาจะไปเอาลงท้ายเพลงอยู่แล้วนะครับผมฟังแล้วผมพอดูตอนแรกจบแล้วเพลงมันขึ้นอ่ะมันทำให้รู้สึกเหมือนเออเออว่ะอยากออกไปผจญภัยอยากไปดูโลกกว้างเออมันพูดที่ผมอยากได้ความรู้สึกแบบเนี้ยซึ่งมันมีแค่ตอนเดียวไงครับ <laughs> เฮ้ยเสียดาย บอกเลยว่าตัวละครหญิงสวยทุกตัว <laughs> เรื่องนี้สวยทุกกระเบียบนิ้ว ถ้าคุณเป็นสายยูริแล้วมาดูเรื่องนี้ผมว่าคุณชอบอะคุณชอบดีไซน์ตัวละคร คุณชอบโมเมนต์ตัวละครแน่ๆอันนี้พูดถึงตัวละครนะครับ ก็อย่างที่หลายๆเรื่องทำเวลาอยู่ใกล้จอสวยเช็คกระเดะทุกเรื่อง มาดูฉากกว้างกันบ้าง ฉากกว้างนะครับ มีบ้างเผา มีบ้างสวยปะปนกันไป แต่ส่วนมากสวยเขาจะเขาจะไม่ค่อยทำส่วนมากเขาจะทำแบบกลางๆ หรือแบบเผา แต่เผาเนี่ยจะน้อยกว่าอ่าแบบกลางๆนะครับ แล้วก็งานเผาในเรื่องอื่น พวกรายละเอียดอะไรเงี้ย มันก็จะมีบ้างแต่แต่มันน้อยมากๆเลยครับ น้อยมากๆในเรื่องนี้ และตัวละครที่มีเผาอ่ะ ถ้าไม่ใช่ฉากไกลอ่ะ ที่มันไม่เห็นตา คือไม่มีเผาแน่ๆ <laughs> จากที่ผมดูนะ คือมันไม่มีแน่ๆครับผม โดยรวมภาพก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานนะสำหรับผมนะ อยู่ในมาตรฐานในปี สองพันยี่สิบ เลยก็ว่าได้นะครับ ผมชอบตรงนี้แหละ ตรงที่เขาเน้นเน้นตัวละครเนี่ย เขารู้ว่าเขาแบบไปสายไหนแล้ว เขารู้ว่าเขาไปทางไหนแล้วแบบคนดูเขาจะชอบอะไรเงี้ย เราชอบตัวละคร เขาเน้นตัวละคร พอมาถึงฉากวิวทิวทัศน์ที่ทำให้เราต้องเห็นอะไรหลายๆอย่างเนี่ย เขาก็ drop ตัวละครลงบ้าง เพื่อไปเน้นฉากวิวทิวทัศน์เหล่านั้น เรื่องภาพก็ดีนะ มันก็อยู่ในระดับมาตรฐานนะครับผม โอเคครับ ก่อนที่จะให้คะแนน เรื่องนี้มีฉายที่ถูกลิขสิทธิ์ในไทยนะครับ ใน YouTube ผมจำชื่อช่องไม่ได้ที่ผมจะขึ้นให้นะครับ นี่ นี่ นี่เห็นไหม ก็จะมีเรื่องที่ถูกลิขสิทธิ์อัพลงใน YouTube ในช่องนี้นะครับผม รวมถึงเรื่องที่ผมรีวิวอยู่ด้วยนะครับ เนื้อเรื่องนะฮะ ก็บอกตรงว่าผมไม่ค่อยชอบ แต่ไม่ใช่ว่าไม่ชอบทั้งหมด มันมีส่วนที่ผมไม่ชอบเยอะมากกว่า แต่มันก็มีส่วนที่ผมชอบอยู่นะ นิดนึง นิดนึง อาจจะไม่ได้มาก แต่ก็มีเนื้อเรื่องผมให้อยู่ที่ สองจุดห้า เต็มสิบ ครับผม ก็ไม่ค่อยถูกใจ คือพูด พูดเลยว่ามันไม่ถูกจริตผมเท่าไหร่อะนะ คือผมดูเรื่องนี้หนึ่งเลย ตัวละครสวย <laughs> แล้วอันนี้สารภาพเลยว่าตัวละครอ่ะมันเป็นตัวดึงดูดผมให้เข้าไปดูเลยเว้ย เออ แล้วไปดูแล้วมันไม่ใช่สายผมเท่าไหร่นะครับ เพลงประกอบดนตรีนะครับ พวก โอ พี อะไรต่างๆอ่ะ ที่เป็น sound ที่ขึ้นอยู่ในเรื่องนะครับ อย่างที่ผมพูดไปในรีวิว อ่า ก่อนหน้านี้ก็คือไม่ค่อยมีอะไรที่มันรู้สึกพิเศษ มีแค่ช่วงเดียว เพราะฉะนั้นเอาไป สี่จุดห้า เต็มสิบ ครับผม คะแนน โอ พี ล้วนๆ งานภาพนะครับ อ่ะ งานภาพคือสาธยายไปหมดแล้วอะว่ามันดียังไง มันไม่ดียังไง เพราะฉะนั้นเอาไป แปด เต็มสิบ ครับผม โดยรวมเรื่องนี้นะครับผม Majo no Tabitabi นะครับผม การเดินทางของคุณแม่มดนะครับ ผมให้คะแนนรวมอยู่ที่ ห้า เต็มสิบ คะแนนครับผม ก็คะแนนรวมออกมาก็ถือว่ากลางๆนะ ถ้าแบบคะแนนรวมนะก็ไม่ได้ถือว่าอ่าแย่มากหรือดีมาก มันก็อยู่ในคะแนนห้านะกลางๆกลางๆ แต่ที่มันไม่ดีก็จะมีอ่าด้าน sound ที่มันแบบต่ำกว่าห้า แล้วก็มีเนื้อเรื่องนะครับ ก็ผมไม่รู้ว่าจะมีต่อหรือเปล่า คือผมมีน้องคนนึงครับที่พูดคุยกันด้วยกับเรื่องนี้ ซึ่งแกอ่านนิยายเรื่องนี้มาด้วย แกก็มาให้ข้อมูลผมทีหลังนะครับว่าอ่าเรื่องเนี้ยมันถูกตัดออกไปเยอะมาก ทั้งฉาก dark dark ที่มัน dark มากๆ ที่มันควรจะมีในช่วงแรกๆ แล้วก็ฉากที่ตลกมากๆอะไรพวกเนี้ยมันมีในเอ่อนิยายอยู่แต่เขาตัดออกไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าเสียดาย <laughs> สำหรับผมนะสำหรับผมนะ โอเคครับผม สุดท้ายนี้ก็รีวิวทั้งหมดที่คุณได้ยินมามันเป็นแค่ความรู้สึกส่วนตัวของผมนั่นเอง คุณไปดูก็อาจจะให้เนื้อเรื่องมากกว่า หรือเพลงซาวประกอบมากกว่า หรือภาพมากกว่าก็ได้นะครับผม อันนี้ผมให้เป็นแบบว่าแนวทางในการตัดสินใจแล้วกันว่า เอ้ยจะดูดีไหมเรื่องนี้นะครับผม งั้นก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมยิ้มให้ผมด้วยนะครับ